อ่าอันนี้ลูกค้าติดนาวาร่านะคะ ใส่สามตัวหน้าเครื่องนะคะ เราไม่ได้ไปวิ่ง test ข้างนอกนะคะ แต่เราก็มีการ training สอนลูกค้านะคะ ว่าลองแตะลองขับขี่นะคะ อ่า ลองเหยียบลองแตะดูว่าดีต่างขึ้นไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองถอยขึ้นเนินลงเนินนะคะ ว่าเบาขึ้นไหมนะคะ หายอืดไหมคันนี้เป็นออโต้ค่ะ นะคะ คันใหญ่เนาะใส่สามตัวหน้าเครื่องกับกับ P-SAVE นะคะ อ่าดูการไหลการขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้ตอนรอบแรกมาก็ไปกลับรถตรงนี้เนาะทีนี้ก็ให้ดูว่ากลับรถแล้วมันดีขึ้นอีกไหมนะคะ เบาขึ้นไหมไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะเหมือนเมื่อเมื่อก่อนไหมนะคะ เนี่ยแตะบางๆก็ขึ้นมาได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเหยียบเยอะเหยียบลึกเหมือนเมื่อก่อนเลยออโต้มันอืดค่ะมันรอรอบ ติดแล้วมันก็จะเบาขึ้นหายขึ้น
ค่ะเบาอยู่
ดีไหม เมื่อก่อนมันรอรอบใช่ไหมมีการอืดกันตื้อ
ใช่มันก็บึ้น
อ่า เมื่อกี้เห็นแตะเหมือนจะกดแรงอยู่มาตอนขึ้นเนินอ่า
ใช่
ทีนี้ต้องเบาเท้าแล้วพี่
มันยังมันยังไม่ชิน
ใช่ใช่คันเร่งมันเบาแล้วอย่างที่ผมบอกกันว่าไม่ต้องกดเยอะแล้วนะแตะบางๆก็ไปได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอพี่วิ่งใช้ถนนจริงเนี่ยก็ไม่ต้องเหยียบลึกแตะปล่อยแตะปล่อยที่ผมบอกอะรถมันไหลแล้วเบาแล้วลืมน้ำหนักรถแล้ว
ลืมเมื่อกี้ลืมเลยเหยียบคันเร่งเลย
อ่า เบรกก็แตะบางๆ เบรกก็แตะบางๆ ไม่ต้องลึกเหมือนเมื่อก่อนอ่ะนะ
ก็เลยกระตุกนิดหนึ่งแต่เบรกขอบคุณค่ะ
จ้าโอเคค่ะเหมือนได้รถใหม่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แล้วค่ะ
บ๊ายบาย